บางอย่างที่ซื้อมาแล้วจนบัดนี้เราก็ยังไม่ได้ใช้มันเลย หรือจนบัดนี้เราใช้มันแค่ไม่กี่ครั้ง ซึ่งมันไม่คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไป เอาละถ้ามีเงินมากมาย จะไปซื้อกันผมก็ไม่ว่า สวัสดีครับแฟนรายการ Live Talk นะครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในวันนี้นะครับวันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วนะครับ อากาศเริ่มเย็นลงจริงๆนะครับจังหวัดพิษณุโลกอากาศถือว่าเย็นลงเลยนะฮะอากาศสบายๆแต่ว่าหลายท่านอาจจะบอกว่าอาจจะหนาวๆด้วยซ้ำไปนะครับ วันนี้ผมเมื่อตอนเช้านะฮะเช้ามืดของวันนี้เลยนะฮะประมาณสักหกนาฬิกานะครับผมก็เดินทางไปที่ ตลาดใต้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับแต่ขออนุญาตทักทายกันก่อนนะครับใครเข้ามาในรายการกันบ้างแล้วคุณกุ้งเข้ามาแล้วขอบคุณมากๆนะครับมีใครอีกครับเข้ามาทักทายกันสักนิดนะฮะก่อนที่จะ พูดจากันวันนี้คงทำรายการกันไม่นานนักนะครับเพราะว่าเดี๋ยวติดภารกิจอยู่เหมือนกันนะครับแต่ก็ยังต้องมาพบปะกับแฟนรายการก่อนนะครับนะตอนนี้ใครเข้ามาครับคุณอาภารัตน์สวัสดีนะครับคุณพนมพรมาแล้วสวัสดีครับผมนะฮะมีใครเข้าอีกครับช่วยทักทายกันด้วยนะครับ อตอนนี้เข้ามาแล้วสิบเจ็ดท่านนะถ้าใช้ โทรศัพท์มือถือเนี่ยจะทำให้ผมเห็นนะฮะว่าเข้ามากี่ท่านแล้วอะไรอย่างไรนะครับ คุณอาดรสมคิดเข้ามาแล้วสวัสดีครับนะฮะสวัสดีครับนะฮะ คุณเจจ้าสวัสดีนะครับ ใครอีกครับเข้ามาทักทายกันหน่อยนะครับคุณอารีจากจันทบุรีขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณพัชยานะครับสวัสดีครับ วันนี้เล่าให้ฟังครับตอนเช้าประมาณสักหกนาฬิกานะครับจนถึงหก หกนาฬิกานะครับผมไปที่ตลาดใต้นะครับที่หรือที่อีกชื่อเต็มๆคือตลาดเทศบาลหนึ่งนะครับแต่ก็เริ่มเข้าไปในตลาดตอนสักหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับวันนี้ผมเดินทางไปพบปะกับ พี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาทั้งหลาย ที่เป็นผู้ประกอบการค้าขายอยู่ใน ตลาดใต้นะครับก็ไปสวัสดีปีใหม่ครับเพราะเข้าเดือนธันวาแล้วก็จะไปสวัสดีปีใหม่ก็นำหน้ากากอนามัยพร้อมด้วยสเปรย์ก๊าซแอลกอฮอล์นะครับไปมอบ สวัสดีปีใหม่กับพี่ๆน้องๆเรานะครับแล้วก็รวมถึงผู้ที่มาจับจ่ายกันในตลาดด้วยก็ได้รับการตอบรับที่ดีต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องของเราแฟนคลับอาจารย์ที่อยู่ที่ตลาดใต้ทุกท่านนะครับ ได้ขนมกลับมานะครับ <laughs> ได้ทั้งขนมได้ทั้งอาหารหลากหลายเลยครับที่แฟนคลับมอบกลับให้มาเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสไปที่ตลาดใต้ นานมากครับไม่ได้ไปนานแล้วนะครับได้มีโอกาสไปแฟนคลับก็เจอกันก็ดีใจไม่ได้แจ้งล่วงหน้าเลยนะครับแต่ว่าแฟนคลับก็คงจำเสียงได้นะเห็นก็เข้ามาทักทายกันแล้วก็มีแฟนคลับน้องผู้หญิงสองท่านต้องกราบขอบคุณมากๆและต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับน้องทั้งสองท่านที่อาจารย์ไม่ได้ คุยในรายละเอียดไม่มีเวลาคุยกันเลย น้องๆนำเอา ช่อกุหลาบมาให้นะครับสองช่อนะครับประมาณกันสองท่านนะครับขอบคุณมากๆเลยเห็นเด็กรุ่นใหม่ๆมาให้กำลังใจอาจารย์แบบนี้เข้ามาทักทายแบบนี้มีความสุขครับแล้วก็เจอโอ้โหแฟนคลับเยอะมากเลยที่ตลาดใต้ไม่ไม่ไม่นึกรู้สึกไม่นึกว่าจะเยอะขนาดนี้นะรู้สึกอบอุ่นมากต้องขอบคุณมากๆเลยสำหรับพี่น้องที่ตลาดใต้แล้วก็ผมคงต้องไปอีกรอบเพราะว่าเมื่อเช้าไปได้แค่ครึ่งตลาดเอง ผมเตรียม หน้ากากอนามัยพร้อมกับสเปรย์แอลกอฮอล์ไปไปมอบให้เนี่ยเตรียมไปสามร้อยชุดนะครับนึกว่าสามร้อยชุดเนี่ยน่าจะครบทั้งตลาดสุดท้ายเดินได้ประมาณสักครึ่งตลาดเองครับก็หมดแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปสวัสดีปีใหม่ ในที่ตลาดใต้อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับบรรยากาศที่นี่น่าสนใจนะครับสำหรับท่านที่เดินทางมาที่พิษณุโลกถ้าเป็นตอนเช้าก็ไปตลาดใต้นะครับหรือเทศบาลหนึ่งก็จะมี อาหารการกินเยอะแยะนะครับเมื่อเช้าผมหลังจากที่ไปสวัสดีปีใหม่แล้วก็กลับมานั่งที่ร้านกาแฟนะครับเป็นกาแฟโบราณแล้วก็นั่งทานไข่กระทะ <laughs> นะครับก็เป็นการ อิ่มอร่อยกับ บรรยากาศที่เมืองสองแควของเรานะครับยังไงก็ตามเมื่อเช้าอากาศเย็นเลยนะครับ อ่าวันนี้ที่ผมอยากจะพูดคุยเนี่ย ผมว่ามันเป็นข่าวที่เอาข่าวเบาๆแล้วกันเพราะวันนี้เป็นวันศุกร์เนาะขอคุยเรื่องข่าวเบาๆเรื่องเบาๆผมกำลังพูดถึงกล่องสุ่มครับอ่า หลายท่าน คงติดตามข่าวอยู่ใช่ไหมครับมีการทำกล่องสุ่มขึ้นมาแล้วก็ซื้อซื้อกล่องนั้นทั้งที่ยังไม่รู้ว่าในกล่องนั้นมีอะไร ผู้ขายก็จะบอกราคานะครับอย่างกรณีที่เป็นข่าวกันในในแวดวงข่าวในวันนี้ก็คือกล่องละหนึ่งแสนนะครับแล้วใครจะซื้อก็ต้องโอนเงินมาก่อนด้วยนะครับแล้วจากนั้นก็จะได้กล่องไปแล้วก็ไปเปิดดูว่ากล่องอะไรนะครับกล่องสุ่มนะครับก็เป็นอีกอีกเอ่อเขาเรียกว่าพัฒนาการของการค้าขายเลยนะ เพราะว่าการขายแบบนี้ มันมันเพิ่งจะเกิดขึ้น ในรูปแบบนี้นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องของสื่อเรื่องของการออนไลน์เข้ามามีบทบาทมากขึ้นก็เลยทำให้รูปแบบมีการพัฒนาไป ถ้าถามว่าไอ้ไอ้กล่องสุ่มแบบนี้มันมีมาตั้งแต่ในสมัยก่อนไหมมันมีแต่ไม่ใช่รูปแบบแบบนี้มันก็คล้ายๆกับการที่เราไปสุ่มเลือกว่าจะซื้ออันเนี้ยนะครับในกล่องเนี้ยซึ่งก็ต้องคนที่ซื้อก็ต้องทำใจนะครับว่า มันอาจจะได้ของที่อยู่ในกล่อง ที่ถูกกว่าเงินที่จ่ายไป หรือมันอาจจะได้ของในกล่องที่แพงกว่า ที่เราจ่ายไป แต่กล่องสุ่มที่เกิดขึ้นณตอนนี้ผมมองว่า มันไปไกลกว่านั้นครับไกลตรงที่หนึ่งคือในกล่องนั้นน่ะ ไม่รู้แม้กระทั่งว่ามีอะไรนะครับ นะฮะ คือ ไม่ใช่ว่า จะ ลุ้นแค่ราคาอย่างเดียวนะ ต่อให้ราคามันแพงกว่าแต่ใช่ว่ามันจะถูกใจคนซื้ออันนี้ก็ไม่แน่ นะครับมันไม่แน่นะฮะ เพราะเมื่อเราจ่ายไปแล้วหนึ่งแสน สมมุติเราเปิดกล่องออกมา เป็นกล่องนั้นมีมูลค่าถึงแสนห้า ถ้าดูตัวเม็ดเงินโอเคครับ ได้มากกว่า แต่เปิดมาอาจจะเป็นสิ่งของที่ตัวเองไม่ชอบก็ได้จริงไหมครับ แต่แน่นอนครับเมื่อสองฝั่งสองฝ่ายตกลงปลงใจกัน แล้วก็ยินยอมที่จะรับ ในความเสี่ยงแบบนั้น การทำ ค้าขายกันแบบนี้มันก็เกิดขึ้นซึ่งแน่นอนครับมันก็ต้องกลับมาพิจารณากันว่าในทางกฎหมายว่าอย่างไรทำได้ไหม เพราะคนจะทำกล่องสุ่มแบบนี้ได้เนี่ย คนที่ทำได้ราคาสูงๆได้เนี่ยและมีคนเข้ามาซื้อกันเยอะๆได้เนี่ยนะครับก็ต้องเป็นคนที่ เป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือในสังคมออนไลน์แน่ๆแต่สิ่งที่น่าต้องจับตามองต่อไปก็คือว่า แล้วความซื่อสัตย์ ของคนขายเนี่ย จะเป็นตัวการันตีได้มากน้อยแค่ไหนเพราะในแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน และผมเชื่อว่ากล่องสุ่มแบบนี้ มันจะเกิดขึ้นกระแสมันมาเนี่ยครับแล้วมันจะเกิดขึ้น และผมคิดว่ามันจะลามไปถึงไอ้กล่องสุ่มที่ราคาไม่แพงแล้วก็เยาวชนเอามาใช้หรือคนบางกลุ่มอาจจะมาใช้ในการหลอกลวงผู้ซื้อหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องก็ต้องจับตาดูกันให้ดีซึ่งผมก็ไม่มั่นใจนะครับว่าตามกฎหมายจะออกมาเป็นอย่างไรเพราะว่าทนายก็ออกมาแสดงความคิดเห็นที่หลากหลายกันไปบ้างก็มองว่าเป็นเป็นเรื่องปกติแล้วก็มีทนายท่านหนึ่งบอกว่า น่าจะทำไม่ผิดกฎหมายเพราะว่าเหมือนกับไปซื้อของซื้อเสื้อผ้าที่เป็นเหมาโหลจาก โรงเกลือผมว่าไม่เหมือนนะอันนี้ความคิดผมส่วนตัวนะ เพราะเราไปซื้อผ้าโหล หรือไปซื้อผ้าที่เป็นกระสอบอะ ที่ที่สระแก้วน่ะที่ตลาดที่โรงเกลือน่ะอย่างน้อยก็รู้ว่านั่นคือนั่นคือเสื้อผ้า รู้ว่าในนั้นคือเสื้อผ้า แต่ไม่สามารถที่จะรู้ในรายละเอียดว่าเป็นกางเกงกี่ตัวกระโปรงกี่ตัวนะครับอันนั้นได้เห็นแล้วก็ได้สัมผัสถึงน้ำหนัก ว่ากระสอบนั้นน่ะมันจะหนักเท่าไหร่อะไรอย่างไร นะครับแล้วก็ซื้อกลับมา แต่ไอ้กรณีของกล่องสุ่มเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่นะ เพราะว่าไม่ได้มีโอกาสได้เห็นเลย ไม่มีโอกาสได้สัมผัสเลย ไม่รู้เลยว่าข้างในมีอะไร ไม่รู้แม้กระทั่งประเภทของสินค้าที่อยู่ในนั้นนะครับ ทนายบางท่านก็บอกว่าอันนี้อาจจะเข้าข่ายในเรื่องของ กฎหมายการพนัน นะครับก็คงต้องดูในรายละเอียดนะครับว่าจะทำอย่างไรในรูปแบบแบบนี้ กฎหมายจะปรับใช้อย่างไร ถ้าเกิดว่าทั้งผู้ขายและผู้ซื้อ ที่ทำกล่องสุ่มเนี่ย ไม่ได้มีเจตนาที่จะโกงอ่ะ มันไม่มีปัญหาหรอกครับ เพราะว่าคนซื้อเขาก็พร้อมที่จะ ยอมรับความเสี่ยง ในขณะที่คนขายเองก็ต้องยอมรับความเสี่ยงเช่นกันนะครับและในขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะถ้าเกิดว่ามีความจริงใจต่อกันและคนขายเป็นผู้ที่มีชื่อมีเสียงเนี่ยเขาก็ต้องพยายามประคับประคอง ธุรกิจของเขานะฮะแต่นั่นแหละครับยิ่งยิ่งทำไปเนี่ยมันจะมีอีกกลุ่มก้อนคนอีกกลุ่มอีกบางประเภทเนี่ยที่พยายามที่เสาะแสวงหาช่องทางในการที่จะโกงเนี่ยมันมีแน่ๆอยู่แล้วเชื่อผมเถอะนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่า หน่วยงานราชการจะอาจจะต้องเข้าไปดูแลตรงนี้นะครับในความคิดผมต้องดูแลเพราะว่าดูแลว่าจะต้องไม่มีการโกงกันจะต้องไม่มีการเอาเปรียบกันนะฮะแล้วก็ เอาละถ้าเกิดช่องทางนี้มันสามารถทำให้เศรษฐกิจดีทำให้ธุรกิจดีขึ้น บนฐานของการไม่โกงนะ ก็ควรจะส่งเสริมนะครับนะฮะแต่ว่าจะทำอย่างไรถึงจะควบคุมมันได้นะครับนี่คือเรื่องสำคัญนั่นคือประเด็นสำคัญแต่ละท่านคิดอย่างไรครับช่วยแชร์ความคิดกันหน่อยนะครับว่าแนวคิดนี้คือท่านเห็นกล่องสุ่มแล้วท่านรู้สึกอย่างไร นะครับ ผมเองถ้าถามผมเองนะ หนึ่งคือผมไม่ไม่ซื้อแน่เพราะว่าโอ้โหแพงจังนะฮะแล้วก็ไม่รู้ว่าข้างในคืออะไร <laughs> ผมคงไม่ซื้อนะฮะถ้าถ้าสุ่มแบบนี้ไม่ไหวมั้งครับนะฮะแต่ท่านอื่นเขาเขาอาจจะมีความสนุกเขาอาจจะมีความรู้สึกอยากลุ้นส่วนหนึ่งอย่างที่บอกครับช่วงวิกฤตโควิดทำให้คนอาจจะไม่ได้มีโอกาสได้ออกไป รีแลกซ์นะก็อยากจะมีอะไรที่มันทำให้ตัวเองได้ตื่นเต้นบ้างนะฮะ คุณ ยุคนบอกถ้าเราไม่โลภไม่ตกเป็นเหยื่อแน่นอนค่ะถูกต้องครับคุณพงพรบอกควรจะควบคุมอันตรายนะครับคุณแอมมี่บอกว่าของเขาเป็นกล่องสุ่มเครื่องสำอางและ beauty product แบรนด์เนมค่ะอ่าเห็นไหม ถ้าเขาระบุแบบนี้ ถ้าในกล่องระบุมาเลยนะ อันนี้พอรับได้ นะแต่ถ้าเป็นกล่องสุ่มแบบไม่รู้อะไรเลยเนี่ยอันนี้นี่มีปัญหาแล้วล่ะนะครับคุณอรสาบอกว่ามีคนโง่ก็ต้องตกเป็นเป็นเป็นเหยื่อของคนที่โกงอ่านะครับคุณซูบอกว่าที่นี่คุณทำได้แต่ต้องทำตามกฎหมายและเสียภาษีอ๋อเหรอครับนะฮะ คุณอิ๋วบอกสวัสดีครับอาจารย์นนทบุรีรับชมขอบคุณมากครับคุณอรวรรณขอบคุณมากจริงๆเนี่ยเมื่อกี้นี้เออจริงๆถามผมเนี่ยผมได้ติดตามเรื่องกล่องสุ่มไหมเนี่ยผมไม่ได้ติดตามนะครับเพราะว่า อย่างที่บอกครับเป็นการค้าขายที่ทำทำขายเรื่องของแบรนด์เนมของเรื่องเครื่องสำอางซึ่งในสินค้าพวกนี้มันไม่อยู่ในมันไม่อยู่ในในใน ความสนใจของผมอะผมก็เลยไม่ติดตามหนึ่งคือสินค้าเครื่องสำอางนี่ผมไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับนะฮะและยิ่งถ้าแบรนด์เนมนี่ จบกันนะครับเพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ได้ไม่ได้ติดกับแบรนด์เนมเงินไม่มีฮะ <laughs> ก็เลยไม่ต้องติดใช้แบบสบายๆดีกว่านะครับก็ก็น่าจับตามองกับเรื่องนี้นะผมว่าต้องต้องจับตาดูกันไปนะครับคุณอาสาบอกมีเงินแต่แต่งหน้าไม่เป็นไม่รู้จะซื้อมาทำไม <laughs> ก็เอามาบำรุงม้างก็บอก นะไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งไง คุณสุดารัตน์ส่วนมากก็ซื้อนำไปทำคอนเทนต์อ๋อครับผมนะคุณกมลพันธ์ไม่เห็นด้วยครับอ๋อครับอ่าคุณ ระนองใช่ไหมฮะไม่ซื้อค่ะนะฮะโอเคนะครับคุณ วัตินานะครับเหมือนสร้างกลโกงแบบใหม่อ่าคุณว่าคุณคุณ พรทิพาบอกไม่มีปัญญาซื้อค่ะมันแพงจริงนะโอ้ถ้าเครื่องสำอาง สำหรับผมเนี่ยเครื่องสำอางแสนนึงเนี่ยผมว่าแพงแต่แน่นอนครับกับกับ ท่านที่เขาต้องใช้ท่านที่เขามีรายได้ เขาก็จะมองว่าไม่แพงนี่คือหลักเศรษฐกิจพอเพียงเลยนะ เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย มันพอเพียงของใครแต่ละคนนะฮะ แสนหนึ่งอาจจะเกินกำลังผม แต่แสนหนึ่งอาจจะเป็นการพอเพียงสำหรับบางท่านที่เขามีรายได้เป็นล้านนะฮะก็ก็คิดว่าเรื่องแบบนี้แล้วแต่แล้วแต่บริบทของแต่ละคนนะครับเครื่องสำอางก็ว่ายังไงก็ว่ากันนะครับนะฮะ คุณสำคุณสำรสใช่ไหมครับ ยาวๆไปมีดราม่าแน่นอนผมก็เชื่อว่าอย่างนั้นนะมันต้องมีแน่นะมันต้องมีเรื่องแน่นอนเรื่องนี้ไม่จบแค่นี้แน่ๆนะครับนะฮะบางคนซื้อห้ากล่องห้าแสนได้รถยนต์มาหนึ่งคันเห็นไหมแต่สิ่งที่น่ากลัวและต้องระมัดระวังก็คือพอเห็นมันเป็นข่าวคนไทยนะครับเห็นเป็นข่าว เห็นแล้วก็อยากได้โอ้เขาซื้อลงทุนแสนได้รถสักคันหนึ่งด้วยความอยากได้อยากมีก็จะไป เล่น อยู่ในเกมนี้ของเขา แล้วก็เล่นไปในกลุ่มกล่องเสี่ยงของเขากล่องสุ่มของเขาแล้วบางทีตัวเองก็มีปัญหาเรื่องการเงินต้องไปหยิบไปยืมมาเพราะอยากได้อันนี้น่ากลัว น่ากลัวในกรณีที่มันเป็นความอยากได้อะนะครับอยากได้อยากมีแล้วก็คิดว่ามันเป็นการคุ้มทุนมันกลายเป็นคล้ายๆกับกึ่งกึ่งการพนันไปเลยอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับต้องระมัดระวังและผมเชื่อว่ากระแสที่บอกว่าซื้อไปแล้วกล่องละแสนเปิดแล้วได้ของคุ้มค่า มันก็จะมีผมเชื่อมีขึ้นเรื่อยๆครับ และมันก็จะปั่นทำให้คนรู้สึก อยากได้นะครับอยากลองแล้วก็พยายามจะหาเงินมาเข้าสู่เส้นทางนี้นะครับอย่างไรก็ตามผมคิดว่าเอาละถ้าถ้าเส้นทางนี้ทั้งสองฝากทั้งสองฝั่งทั้งคนซื้อและคนขายพร้อมใจที่จะ ทำธุรกรรมกันแบบนี้ รัฐอาจจะต้องเข้ามาดูแลเจ้าที่อาจจะต้องเข้ามาดูแลกรณีที่ต้องทำไม่ให้ไม่ให้เกิดการหลอกลวงกันนะครับไม่อย่างนั้นแล้วมีปัญหาแน่ๆครับมันมีทำให้เกิดกระตุ้นให้เกิดความอยาก นะครับกระตุ้นให้เกิดภาพว่าโอ้ลงทุนน้อยได้กำไรมากแต่คนเราส่วนใหญ่เนี่ยพอความโลภมันเข้ามาปั๊บเนี่ยมันหน้ามืดตามัวจริงๆนะ อยากได้อยากมีอยากเป็นน่ะพอมันหน้ามืดตามัวขึ้นมา พอเดือดร้อนเงินหมดศูนย์ไปปั๊บจะไปฟ้องร้องคราวนี้ก็เอาแล้วฮะ โอกาสได้คืนน้อยมาก นะฮะ ตัวอย่างอย่างเรื่องแชร์ลูกโซ่นี่เห็นไหม แชร์ลูกโซ่นี่ผมได้ยินมาตั้งแต่สมัยผมเด็กๆเลยนะ ผมจำความได้เรื่องแชร์ลูกโซ่ที่ผมจำแม่นที่สุดสำหรับผมคือแชร์ชม้อย แชร์น้ำมันสมัยก่อนเนี่ย นะฮะอย่างแชร์ชม้อยนี่ดังมากนะครับ คนสูญเสียเงินมหาศาลเลยนะครับแต่พฤติกรรมแบบนี้มันก็ไม่ได้หมดไปจากสังคมเลยนะโลกพัฒนามาขนาดนี้แล้วคนมีการศึกษามากขึ้นผ่านมาหลายสิบปี เรื่องของ แชร์ลูกโซ่ก็ยังเกิดอยู่มันมาจากอะไรล่ะมาจากความโลภความอยากนะฮะความอยากมีความอยากได้แล้วอยากได้มันด้วยความง่ายๆอันนี้มันเป็นอันตรายเพราะฉะนั้น จะซื้ออะไร ไม่ว่าจะซื้อในกล่องสุ่มหรือกล่องไม่สุ่ม ก็อยากให้ท่านมีสติให้ดีนะครับ จริงๆแล้วการซื้อข้าวซื้อของ การซื้ออะไรก็ตามเนี่ยผมอยากให้ท่านคำนึงถึงหลักประโยชน์นิยม ว่าซื้อมาแล้วมันคุ้มค่าไหมซื้อมาแล้วได้ใช้ไหม บ่อยครั้งเรายังเป็นเลยใช่ไหมครับถูกกระตุ้นจากคนขาย เราก็เคยบางครั้งเราก็ซื้อของบางอย่างที่ซื้อมาแล้วจนบัดนี้เราก็ยังไม่ได้ใช้มันเลย หรือจนบัดนี้เราใช้มันแค่ไม่กี่ครั้ง ซึ่งมันไม่คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไป เอาละถ้ามีเงินมากมาย จะไปซื้อกันผมก็ไม่ว่าแต่สำหรับในเศรษฐกิจแบบนี้ผมคิดว่าถ้าเราสามารถที่จะประหยัดให้ได้มากที่สุด โดยที่ไม่ไม่ไม่เบียดเบียนตัวเองนะผมว่าชีวิตเราก็จะมีความสุขได้แล้วเอาเงินไปใช้อย่างอื่นที่มันเกิดประโยชน์มากกว่านั่นเองประเด็นอยู่ตรงนั้นแหละครับประเด็นคือใช้เงินให้มันคุ้มค่ากับสิ่งที่เราจะ จ่ายเราได้มันมาเพราะว่ากว่าเราจะได้เงินมามันเหนื่อยนะครับมันใช้เวลามันใช้ความพยายามเพราะฉะนั้นจะใช้จ่ายอะไรก็อยากให้ท่าน ช่วยระมัดระวังและมีสติอย่างดีด้วยนะครับอ่านะครับเอาละครับขอบคุณมากๆสำหรับทุกท่านที่ตามรายการนะครับวันนี้นะฮะวันนี้ความจริงผมเตรียมกลอนไว้นะแต่มันมันอยู่ในเครื่องอยู่ในมือถือเนี่ยนะครับ เป็นกลอนที่ ผมคิดว่าน่าจะถูกใจแฟนคลับนะแต่แหมเอามาอ่านไม่ได้นะฮะติดตามผมจะโพสต์พรุ่งนี้นะครับสำหรับกลอนนะครับอย่าลืมติดตามโพสต์ให้ผมด้วยติดตามแชร์ให้ผมด้วยนะครับเอาละครับวันนี้ผมขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันวัน อาทิตย์ ช่อง YouTube ทิศทางไทยกับปกบ้านป้องเมืองและกลับมาพบ กับผมครับสำหรับ Live Talk ในวันจันทร์นะครับ ยี่สิบนาฬิกานะครับเหมือนเดิมวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ